โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปินหรือช่องวัยรุ่นสู่รอดนั่นเองนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะครับหรือ Treasures of Aztec ครับผมมา ไม่ค่อยได้จัดนานนะมาจัดกันหน่อยครับผมกับงบ สิบสี่เค นะ กับงบ สิบสี่เค ค้างกับรอบที่แล้วมันเลยครับผมมา bet กันเลยที่ สองร้อยสี่สิบ บาทไปที่ สามสิบ หมุน auto spin turbo mode ไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเค จัดกันหน่อยครับจัดกันหน่อยครับผมไป ก็ยังอยู่ที่กลุ่มเดิมนะผมกลุ่ม Lucky All Time ที่บอกช่วงเวลาการแตกนะผมว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกเด่นเหมือนเดิมนะผม สำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์เข้าร่วมกลุ่มอยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองครับผมไปครับผม โอเคโอเคครับไหลหน้าเขียวไปได้ครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับยังไงต่อ โอเคครับผมสวยงามพระแปดไปจังหวะนี้ โอเคครับผม ส่วนกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะผมรอได้เลยครับผมรอฟังรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับท้ายคลิปนะไม่ใช่ใต้คลิปสิโอ้โหเบลออีกนะผู้ชมเบลออีกแล้วนะหายป่วยมายังไม่หายเบลอนะผู้ชม โอเครอฟังรายละเอียดท้ายคลิปเลยนั่นเองไป โอเคครับผมสวยงามว่าจังหวะนี้ขอหน้าเขียวได้ไหมโอ้โหขอหน้าเขียวไม่มาหน้าเขียวอ่ะผู้ชมขออนุญาต bet สี่ร้อยแล้วกดเองนักเลงพอไปเลยผู้ชมมาไหลเคจังหวะนี้ยังไงต่อขอ A ช่องสามได้ไหมขอ A โอ้โห A ไม่มาว่ะ ว้า ไม่หงุดหงิดจัดหงุดหงิดจัดโอเคผมขอสิบช่องสามขอสิบช่องสามก็ไม่มาให้ด้วยนะผู้ชมโอ้โหเกินไปพี่ชาย โอเคครับผม โอเคครับผมไปไปครับผมไปครับผม โอเคครับโอเคครับผมไป ไปครับผม ผมไม่มาเลยว่ะหุ้ย ไอ้เชี่ยเข้า free game ผู้ชม สี่พัน สุดท้ายเข้า free game ว่ะเฮ้ย เอาว่ะโอเคครับผมผมว่าแม่งมา ลองกันสักตั้งไอ้สัตว์เข้า free game สองนาทีนี้เกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอดมี free game ช่วยชีวิตนะผู้ชมแต่ไม่รู้จะช่วยชีวิตจริงๆหรือเปล่านะ โอเคครับคูณสองครับ free game หรือฟรีเกลือครับจังหวะนี้คูณสี่ที่เรียบร้อยอุ้ยโอเคล้างไม่ขึ้นกระดานครับ สี่พันแปดสิบ บาทครับผม โอเคครับ สี่พันแปดร้อย โอเคไม่ใช่ free game แล้วครับผมเออไม่ใช่ฟรีเกลือแล้วผม free game ของจริงนะผู้ชม เอ้ย comeback อิสราเอลว่ะเฮ้ย แม่เกือบไม่รอดนะตอนแรกผมนึกว่าผมเกือบไม่รอดแล้วผู้ชม โอเคยังพอยื้อยังพอยื้อชีวิตได้อยู่ครับยังพอยื้อชีวิตได้อยู่นะโอเคไหลสิบได้จังหวะนี้ขอหน้าเขียวอื้อหือขอหน้าเขียวเข้าหน้าม่วงขอหน้าม่วงเข้าหน้าฟ้านะไม่เคยได้ดั่งใจเลยผู้ชม โอเคไหลอะเข้าหน้าเคก็สวยงามอีก สามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะโอ้โหถ้าหน้าเขียวเข้าต่อนี่ไม่รู้เรื่องกับเบื้องราวนะผู้ชม ยังไงต่อครับยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหน่าจะไม่มาแล้วนะตามสไตล์ พี จี นะอุ้ยโอเคสวยงามอยู่โอ้แต่ไม่น่ามาแล้วว่ะ โอเคผมก็ถือว่า ยังพอไปต่อกันได้นะผม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะ โอเคผมยังได้กำไรมาประมาณ หกพัน นะผู้ชมไปกดกันต่อครับกดกันต่อ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ พี จี นะต้องให้กดเองตลอดเลยนะ ตั้ง auto spin ทีไรนี่ไม่มาให้นะผม ไม่เข้าใจเหมือนกันผู้ชมโอเคครับไปต่อครับ อุ้ยโอ้โหเข้าหน้าเขียว แปดพัน โอ้ไม่ใช่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เอาวะไปวะเอาวะผมว่ายังมาต่อผู้ชมถ้าอย่างนี้เข้าหน้าคิวมาสวยๆลูกป้าโอเคสามร้อยยี่สิบบาทครับผม โอเคครับผมไปกันต่อครับ ยังไงต่อโอเคไหล K กับ Q ได้ขอสิบช่องสองประมาณมาโอเคอู้ยล้างเครื่องกระดาน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทผู้ชม อู้ยังไหล K ต่อขอ J ช่องสองเลยวะไม่มาวะเฮ้ย กำลังสวยๆเลยนะผู้ชมกำลังสวยๆเลยนะ แหมจะหลุดเหนื่อยอีกแล้วนะจะหลุดเหนื่อยอีกแล้วนะ โอเคครับขอ A ช่องสามมา A ช่องสามสวยงามพระรามแปดไปเลยครับจังหวะนี้ขอ K ช่องสองไม่มาว่ะ โอเคครับไปกันต่อครับไปไปกันต่อครับผู้ชมขอ J ช่องสองว่ะ J ช่องสองไม่ตกด้วย หงุดหงิดจริงๆครับผู้ชม เออยังไงต่อยังไงต่อวะขอได้ขอสักทีเถอะวะขอสักดอกสวยๆอ่ะขอสักดอกสวยๆอ่ะ ขอแบบล้างเต็มกระดานดิวะ โอเค very good ไปครับผม อือหืออือหือวันนี้สาวถ้ำมาเหนียวเหมือนกันนะผม สำหรับคนที่จะเข้าสาวถ้ำช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงด้วยนะผมช่วงนี้มาเหนียวจริงๆครับผม ถึงในกลุ่ม Lucky All Time จะบ่นว่าแตกดีนะแต่ก็มีช่วงเหนียวของมันเหมือนกันนะผู้ชมก็ระวังกันด้วยนะผมแล้วก็เข้าไปที่หน้าเขียวนะโอ้โหซัดไป หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะผู้ชม โอ้โหแตกนอกอยู่ดีแตกนอกมันเฉยเลยนะ ผมโกรธแม่งอะผมก็โกรธอย่างนี้นะผู้ชมโกรธเอาจนกว่าแม่งจะเข้า free game อีกรอบอะเอาดิเข้าหน้าม่วงไปอีกเอาดิโอ้โหเท่าไหร่เป็น K นะเมื่อกี้สวยงามอยู่นะผู้ชม โอเคขอ K ช่องสามมาขอ K ช่องสามโอเคไหลเขียวกันหน้า K ช่องสามไปจังหวะนี้สวยงามมากไหล K ไปอีกสี่ร้อยแปดสิบบาทนะผู้ชมโอ้โหหน้าม่วงมาเต็มเลยเมื่อกี้ไม่เข้านะแล้วขอ free game ดิวะขอ free game มาผู้ชมขอ free game มาเลยมา ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห free game ไม่มาอุ้ยไอ้เหี้ยเข้า free game แล้วผู้ชมโอ้โห คุณพระไอ้ตัดตอนแรกกูนึกว่าจะไม่มาแล้วไอ้เหี้ย โอเคผู้ชมไปครับผมไปกันต่อครับผม โอเคครับไหลสิบได้จังหวะนี้ยังไงต่อครับเข้าหน้าเขียวไหมโอ้โหไม่เข้าหน้าเขียวว่ะ ขอเถอะว่าขอเป็น free game ที่ไม่ใช่ฟรีเกลือนะผู้ชมโอเคคูณสี่ไปจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมไหล A ได้ Y ช่องสามไหลสิบ ไหลสิบได้แน่นอนนะผมหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบบาทนะผู้ชมไหล J อีกอุ้ยสวยงามจริงๆดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องราวครับผม ไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่มาแล้วผู้ชมสาวถ้ำมาอยู่นะผู้ชม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาทกันไปเลยทีเดียวเชียวนะผม ไปไปกันต่อครับผมไปกันต่อนะอีกห้าหมุนไม่รู้จะยังไงนะจังหวะนี้นะ เกือบไม่รอดเลยผู้ชมเกือบไม่รอดเลยผู้ชม แล้วก็ว่าวสะบัดกันรัวๆเลยครับว่าวสะบัดกันรัวๆเลยเฮ้ย พี จี เฮ้ย โอเคครับยังพอได้ยังพอได้อยู่ขอเคได้ไหม ไม่มาเลยว่ะผู้ชมน่าจะจบกันที่แค่นี้กันเลยครับผม โอเค จบแล้วครับเธอจ้าบกันทุกคนนะผมกับสาวถ้ำคนดีคนเดิมนะ สองหมื่นนะครับสี่สี่ร้อยแปดสิบบาทครับผมก็ คงพอแค่นี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้นะผมนายกล้วยหอมช่องสปีดหรือช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมสวัสดีครับ